เอาละครับ ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องแก๊สหรือกลาสนั่นเองนะครับ ก็เรื่องแรกของแก๊สที่จะเรียนที่จะติว <laughs> ก็คือกฎของแก๊สครับผม ก็ในที่นี้ก็ จะดูจากสูตรก็จะเป็นPV เท่ากับ nRT ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันสามารถแตกออกไปได้อีกเป็น NKBT นะครับ แล้วก็แตกไปได้อีกเป็น มวลเป็นกรัมเนี่ยหารด้วยมวลโมเลกุลนั่นเอง แล้วก็ RT ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันอะไรมายังไงก็มีตารางให้แล้วนะครับ N เนี่ยก็คือจำนวนโมลถูกไหม R ก็คือ จำนวนโมลของแก๊ส N คือจำนวนโมลของแก๊สก็เท่ากับจำนวนโมเลกุลเนี่ยหารด้วยอะโวกาโดรนะครับ หรือมันก็เท่ากับมวลเป็นกรัมหารด้วย มวลโมเลกุล N คือจำนวนโมเลกุลของแก๊สทั้งหมดครับ Na คือเลขอะโวกาโดรครับ มันก็คือ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลต่อโมล R คือค่าคงตัวครับ มีค่า 8.3 ซึ่งต้องจำนะครับ Kb ก็คือค่าคงตัวอีกแล้วเช่นกัน เป็นค่าคงตัวของโบลต์มานมีค่า มันเกิดจากเอา R เนี่ยหารด้วยอะโวกาโดรครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.3 คูณ 10 กำลัง 1.38 คูณ 10 กำลังลบ 23 จูลต่อเคลวิน ก็ต้องจำนะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นมวล M ก็คือมวลของแก๊ส M ใหญ่ก็คือมวลโมเลกุลของแก๊ส อาจจะเขียนเป็น M แล้วก็ให้ A เล็กก็ได้นะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อโมล ก็ถ้าเกิดดูจากหน้านี้ก็จะสามารถทำข้อที่ 10 ถึง 14 ได้ครับ ซึ่งมันเป็นแก๊สสถานะเดียวนะครับ ในถ้าใช้สูตรพวกนี้ โอเค ครับ ก็มาดูข้อ 10 กันเลยดีกว่า โจทย์บอกว่าแก๊สไฮโดรเจน 20 ลิตร ความดัน 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร m กำลัง 2 นี่คือตารางเมตรนะครับ มีอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส จะมีมวลกี่กรัม ดูประเด็นของโจทย์ว่าโจทย์ต้องการหาว่ามันจะมีมวลกี่กรัม แล้วก็มาดูสูตร นี่ ว่ามีอะไรมั่ง ก็ถ้าเกิดแนะนำนะ ถ้าเกิดให้เขียนแบบ สูตรที่เราจำได้ กันอย่างดีคุยดีและคุ้นเคย เพราะว่าเราเรียนมาแล้วคืออะไรครับ PV เท่ากับ nRT ถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดเรายังจำสูตรไม่ได้ เราก็ให้ค่อยๆเขียนแตกเอา ก็ PV เท่ากับ nRT ซึ่ง n มันคือโมลถูกไหมครับ แล้วโมลเนี่ยมันเกิดจากมวลเป็นกรัมหารด้วยมวลโมเลกุล ก็จะได้ว่า PV เท่ากับ m ส่วน m ใหญ่ก็คือมวลโมเลกุลเนี่ยคูณกับ RT ครับผม เราก็จะสามารถหามวลได้แล้ว ซึ่งอุณหภูมิที่ใช้เนี่ยจำไว้นะครับว่าเป็นเคลวินเสมอ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เดลต้า มันเป็น T อย่างเงี้ยต้องเอาอุณหภูมิองศาเซลเซียสเนี่ยไปบวก 273 ก่อน ก็มาเขียนสูตรได้เลยว่า P คือเท่าไหร่ P คือความดันใช่ไหม ก็คือความดันเนี่ยหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรถูกต้อง ก็คือ 10กำลัง5ก็เขียนไปเลย 10กำลัง5แล้วก็คูณกับ V ครับ ปริมาตร20 ลิตร ซึ่ง 20 ลิตรเนี่ยมันใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าในหน่วยปริมาตรของฟิสิกส์เนี่ยมันต้องเป็น ตารางลูกบาศก์เมตร ก็คือ m กำลัง3ซึ่งการที่จะเปลี่ยนเป็น ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราต้องเอา 20 เนี่ยไปคูณ 10กำลังลบ3ครับจำไว้นะครับ ก็จะเป็น 20คูณ10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตร ก็ปริมาตรก็เท่ากับ 20คูณ10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตรนะครับจำไว้ ถ้าเป็นลิตรให้เปลี่ยนโดยการเอา 10กำลังลบ3มาคูณ ไม่ต้องอธิบายมากพูดง่ายๆ ต่อไปก็ m อยากรู้ค่าไว้เป็นมวลเป็นกรัมถูกไหมครับ หาด้วยมวลโมเลกุล แก๊สไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนก็คืออะไรตัวอะไรตัว H2 ถูกไหมครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว มันง่ายมาก ก็ H มันมีตัวละ 1 แล้วมันมี 2 ตัวก็ H M M H M ไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับ 2 ครับผม ก็เขียนไป 2 แล้วก็ คูณกับ อะไร คูณกับ R R คือค่าคงที่ ซึ่งเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคือ 8.31 ถูกไหมครับ ต่อไปก็คูณกับ อุณหภูมิซึ่งมันเป็นเคลวิน ซึ่งการที่เปลี่ยนจากองศาเนี่ยเป็นเคลวิน ก็จำได้ไหมครับ จาก ในตอนแรกเลยเรื่องความร้อนก็คือต้องเอา 273 เนี่ยมาบวกกับ 27 ก็จะเท่ากับ 300 ก็ 300 เคลวิน ก็เอา 300 เนี่ยมาแทนครับผม จากนั้นก็ ทำการคิดเลขครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ย้ายฝั่งไปย้ายฝั่งมา ก็จะได้ว่า 20คูณ10กำลัง2ถูกไหมเท่ากับ 1,246.5 m ก็ย้ายไปหารครับ ก็จะได้ มวลเนี่ย m เนี่ยเท่ากับ 1.6 กรัมครับผม เป็นคำตอบ ก็ง่ายมาก